วันนี้ก็ มาตัดหญ้าสวนปาล์ม แปลงนี้เป็นแปลงสามสิบไร่นะครับก็ยังตัดไม่เสร็จ มาวันที่สอง นะครับก็ตัดไปเรื่อยๆ เจ้าของเขาก็ไม่ได้รีบ ปาล์มแปลงนี้มีประมาณสามสิบไร่นะครับ มีสามสิบไร่ผมก็ตัดไปแล้วครึ่งนึง วันนี้ก็มาซ้ำ ซ้ำไม่เสร็จอันนี้ก็เป็นร่องรอย ในการตัด ก็หญ้าก็รกหน่อยครับ หญ้าก็รกรกรกมากเลยครับ แปลงนี้ก็มีปลาประมาณ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนาะผมไม่ได้ถามเจ้าของเขามีกี่ร้อยต้น แต่ปาล์มเขาก็ให้ผลผลิตดีนะครับแปลงนี้ ก็มาตัดซ้ำ ให้เสร็จ ก็หินก็เยอะครับแปลงนี้หินเยอะ แล้วก็เป็นที่โหลมก็มีมั่ง แต่ก็ตัดติดไปได้ครับ นี่ครับนี่ก็ผมก็เข้ามาตัดอีกแปลงนึงครับเนี่ยครับ ระดับหญ้าของ รถไถกับสวนก็สูงพอกันเลย ก็ตัดไปเรื่อยๆครับเนี่ย บรรยากาศของ สวนปาล์ม นี่ครับ ก็รกพอสมควร แต่ก็รถไถมันก็ไปได้เรื่อยตัดไปได้หมดแหละครับ ไม่กลัวลมไม่ต้องกลัวติดลมติดอะไร เนี่ยครับรกมาก กล้วยก็มีครับกล้วยป่า ก็ตัดไปก็ไม่มีปัญหา ทางมิมมิมก็มีอยู่ นี่ครับลุยอย่างเดียว ตัดแต่ส่วนมากจะมีหินเยอะครับ หินก้อนใหญ่ๆเราก็ดันออกให้เขาเอา ผมก็พยายามเก็บงานให้ละเอียด นะครับผมก็ ตัดไปเรื่อยเก็บงานให้ละเอียดเนี่ยมีต้นกล้วยด้วย พยายามเก็บให้เอี่ยม นะครับรกรกพอสมควร นี่ครับหลังจากตัดเสร็จแล้ว เย็นแล้วครับช่วงนี้ผมตัด จนเย็นเลย ตัดให้เสร็จครับวันนี้ ตัดมาสองวันแล้ว ก็มีอุปสรรคมั่งใบมีดหักมั่งอะไรมั่ง สามสิบไร่ก็ตัดประมาณสองวัน นะครับหลังจากตัดเสร็จ ถ่ายดู ถ่ายให้ดูครับ พอใช้ได้หรือเปล่า ก็ผมก็พยายามเก็บให้เอี่ยมครับ ไปเอี่ยม เจ้าของเขาก็อยากได้ งานที่ดีเนาะ เราก็ มารับจ้างเขาตัดก็ ต้องทำผลงานให้ดีต้องทำงานให้ดีเหมือนกับของเราเองอะ ส่วนมากผมก็ ไม่ค่อยได้รับจ้างปีนี้มีรับจ้างเป็นปีแรก เป็นปีแรกในการ รับจ้างตัดหญ้า ส่วนมากก็จะทำแต่ของเจ้าของเอง ไม่ได้ทำของคนอื่น นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้